โอ้ยพี่น้อง มื้อนี้คักแน่หลายดีใจนำพี่น้อง FC น้องอุ๋งอิ๋ง ถืกเลขนำน้องอุ๋งอิ๋งจนว่าตาย พี่น้องเอ้ยตายแล้วตายแล้ว เข้าไปเบิ่งในไลฟ์สดพ่อใหญ่โจมื้อเช้าจนข่อยขนลุก พ่อใหญ่โจก็จนสั่นเลาถืกเลขนำน้องอุ๋งอิ๋ง โอ้ยโอ้ย จากไลฟ์สดเลามื้อเช้านี่ข่อยไปเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย 37,000 พี่น้อง FC เข้าไปเบิ่งอัน ไลฟ์สดพ่อใหญ่โจ มื้อเช้านี่คือมื้อเช้าฟินแลนด์เด้อพี่น้องบ่แม่นมื้อเช้าบ้านเฮาเด้ <laughs> บ้านเฮาก็เลขออกแล้วก็สิเป็นบ่ายๆเนาะ พ่อใหญ่โจเพิ่นไลฟ์สด โอ้ย เราโชว์ลอตเตอรี่อัน52พี่น้องเอ้ย จักใบก็บ่รู้ของเรานั่นน่ะจนเราสั่น เขาเจ้าสิพากันจัดอัน รถแห่ไปถวาย แม่ฮันนี่พี่น้องเอ้ย ข่อยก็เข้าไปเบิ่งจนว่าจบ พี่น้องคอมเมนต์ไหลลึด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 ของพ่อใหญ่โจน่ะ เอิ้นข่อยดีใจนำซุมพี่น้อง FC บ้านเฮา อยู่ต่างประเทศน่ะคือบ่ได้ซื้อเลขแต่ว่าก็ดีใจนำคนถืกเลข เพิ่นว่าน่ะ เพิ่นขอ3งวดพี่น้อง ติดตามเด้ออย่าลืมติดตามในเพจอัน อุ๋งอิ๋งเพจบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อ อีก2งวดเนี่ยพวกเจ้าถ้าเบิ่งโลดนี่งวดนี่นี่โอ้ยนี่ขนาดอันเลขอันเด้เนี่ย พอเว้าไปก็ตื่นเต้นพี่น้อง <laughs> ขนลุก ขนาดเลขอันก็ยังพากันถือขนาดนี้โอ้ยเบิ่งไลฟ์สดมื้อเช้าจนว่าแบบว่าข่อย ป๊าดตายแล้ว อีหยังมาคักแน่แต่อีหลานะอุ๋งอิ๋งเอ้ยลูกเอ้ย เสียงดีปังพ่อ พี่น้อง FC ถือเลขนำอีกมื้อนี่โอ้ยบ่เว้าบ่ได้พี่น้องเอ้ยบ่เว้าบ่ได้ มันสุดยอดอ่ะ สุดยอดอ่ะ FC ไหลเข้าลังเข้าอันไลฟ์สดพ่อใหญ่โจมื้อวึ่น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 ไหลลึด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 จนข่อย ตาลายวะ 37,000ป๊าด ข้าวเดียว ดีใจนำพี่น้องหลายถืกหลายคนอยู่เด้ถืกคักถืกแน่พี่น้องเอ้ย คนละร้อยก็มีคนละ เป็นหมื่นก็มี แถมเจอเลขอันพร้อมเด้ แต่ปานนั้นก็ยังได้กันหลายอยู่อ่ะ ป๊าดสุดยอด เป็นอีหยังที่แบบว่า Talk of the Town เลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยข่อยบ่เว้าก็บ่ได้แล้วข่อยเข้าไปแล้วข่อยตื่นเต้นนำ ป๊าด บ่น่าเชื่อ นี่แหละเพิ่นบอกว่าของที่เฮาแนมบ่เห็น เนาะ บ่เชื่ออย่าลบหลู่ความเชื่อของไผของมันนี่ แต่ขนาดอันเข้าไปในไลฟ์สดหมู่ข่อยนะเว้าเรื่องถึงเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งนะข่อยขนลุกตั้งแต่หัวจดตีน พี่น้อง บ่ได้เกี่ยวว่าเฮาไปรู้ประวัติน้องอีหยังได้บ่ได้รู้ประวัติน้องอีหยังดอกเพียงแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่าอัน เด็กน้อยคนนี้น่ะคือพลังเสียงของน้องคนนี้น่ะของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย คือเสียงขนาดบ่ได้เปิดเพลงหรือว่าดนตรีอ่ะ เสียงยังม่วนไปเบิ่งเด้อไปเบิ่งไลฟ์สดอัน ไปเบิ่งคลิปพ่อใหญ่โจเด้อคลิปเปิดตัวน้องที่ว่าน้องไปสมัครหลังเวทีน่ะร้องสดๆนั่นน่ะเสียงแบบโอ้ยตายแล้ว พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ FC ฮักอ่ะฮักบ่มีข้อแม้เพราะว่าอย่างหนึ่งหลงเสียงนาง <laughs> หลงเสียงนางคือน้องอุ๋งอิ๋งหลงเสียงน้องอุ๋งอิ๋งเลยคือความน่ารักของเด็กน้อยเนาะ เป็นตัวของตัวเองเนี่ยคืออันหนึ่งเลย ประสบจวบหมอกับน้องได้มาเจอพ่อใหญ่โจเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นบุญคัก อีหลานางน้องอุ๋งอิ๋งนี่ สุดยอดเลยอ่ะ ชั่วโมงนี้น่ะต้องยกให้น้องอุ๋งอิ๋งเด้อพี่น้องเลย เด็กน้อยอีสานบ้านเฮาเสียงดีขนาดเลย เข้าไปเบิ่งน้องเด้อพี่น้องเข้าไปเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋ง เข้าไปติดตามในเพจอัน สาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อเพิ่นสิมีชื่อของเพิ่นอยู่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นน่ะเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ข่อยจนแบบ โอ้ยขนลุกเข้าไปมื้อเช้านี่เห็นพี่น้องเขาป้องไปเขาไปอันลุ้นเลขนำพ่อใหญ่โจ เอาจนว่า FC แบบ ไหลกันเป็นแถวเลยอ่ะพี่น้อง ข้อยก็ตำลูกชิ้นไปนำข้อยก็เว้าเรื่องถืกพี่น้องถืกเลขไปนำว่าสิบ่เว้าดอกแต่ว่ามันอดบ่ได้พี่น้องมื้อเช้าไปแล้วข้อยก็ตื่นเต้นนำเขาเจ้า ซุมต่างประเทศอ่ะอยู่ต่างประเทศน่ะเป็น FC ต่างประเทศน่ะคือกะ ได้แต่ลุ้นนำพี่น้องเอ้ย ข่อยบ่ได้ซื้อเลขซื้อหวยข่อยเห็นพี่น้องอัน FC อันถือหวยนำหวยน้องอุ๋งอิ๋งข้อยก็โอ้ยตื่นเต้นนำ ตื่นเต้นนำสุผู้สุคนเลยดีใจนำสุผู้สุคนเลย ขอบใจหลายๆเด้ออีหล่าน้องอุ๋งอิ๋งเอ้ย ขอบใจแทนอัน FC ทั่วโลกเด้อนางเอ้ย ขอบใจอันขอบคุณพ่อใหญ่โจพร้อมเด้อพ่อใหญ่โจเอ้ย พ่อใหญ่โจนี่เป็น อีหยังที่แบบโอ้ยพี่น้องมันเว้าบ่ถูกเนาะ เพิ่นซอยแบบว่า เอาน้องอุ๋งอิ๋งมา เป็นลูกบุญธรรมนะพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าเราสุดยอดแล้วเด้ เด็กน้อยผู้หนึ่ง เด็กน้อยผู้หนึ่งจากชีวิตที่แบบว่า เนาะ ได้มาถึงจุดนี้ ถ้าบ่มีผู้สนับสนุนที่ดีอ่ะบางที่น้องอาจจะบ่ไปถึงจุดนี้ก็ได้แต่พอดีมาเจอกับพ่อใหญ่โจน้องได้มาจุดถึงที่ปังเลยอ่ะปังที่สุดเลยโอ้ยข้อยเว้าแล้วข้อยก็ขนลุก เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเมาม้อยกันซ้ำนี่ล่ะข้อยตื่นเต้นนำหวยนำเลขหลาย แบบสุดยอดอีก2งวดเด้อพี่น้องอีก2งวดอย่าลืมเด้ออย่าลืมอีก2งวด ติดตามไว้ให้ดีๆเด้อพี่น้อง เอาซ้ำนี่ล่ะเด้อจ้าพี่น้อง FC น้องอุ๋งอิ๋งทั้งหลายขอให้โชคดีในอีกรอบต่อไปเด้อเจอกันใหม่เด้อจ้าขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจยายฉิมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายฉิมเด้อจ้า Kiitos moi moi.